พื้นที่ดำเนินการเพื่อ เผยแพร่ผลสำเร็จ ซึ่งจังหวัด ผู้ว่าการจังหวัดเป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิด โครงการโคกหนองนาอารยเกษตรเอาตัดมาแซ หมู่ที่ 9 ตำบลบางปออำเภอเมืองนราธิวาส
นะครับ จาก อารยเกษตร เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบต่อ องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว หลังจากนั้นก็มีพิธีพลีกรรมตักน้ำศักดิ์สิทธิ์เมื่อ 4 กรกฎาคม สวัสดีครับ
ลำดับที่ 4 นายอับดุลเลาะห์เจ๊แวครับอำเภอรือสอครับ
ครูครับ
ทำแล้ว ราคาดีนะราคา อันนี้ชุดใหม่นะไม่ใช่ชุดใหม่ ช้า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  ชนลงค์เวลาทำตามหน้าที่ ท่านคงแล้วก็อาจจะยังมีปัญหาเรื่องของการขาดแคลนน้ำโดยเฉพาะที่อยู่ใน
กว้างอีกนิดนึง ถ้าสุดนี่ปุ๊บ
การขับเคลื่อนงานของส่วนราชการเนี่ยทำให้ท่านเห็นเรื่องนี้ เราก็ต้องเชื่อมั่นซึ่งกันและกันเราอยู่บนผืนแผ่นดินไทยเดียวกันขัดแย้งกัน เราทำไมจะต้องมีปัญหาไม่เข้าใจ เราจะที่ไปเที่ยวเนี่ย นะ ในการที่จะ รับในจุดนี้ไป
สักครู่ครับนายครับ
แบบนี้สุพจน์เอา
5 3 2 1
เดี๋ยวลูกมาเดี๋ยวให้เสียพี่ถ่ายรูปกันนะ
ที่ ตอนที่ผมยังไม่ถึงไหนนะที่
เออเก่ง2 เดือนครับแล้วที่เขาเอาไป ทำอาหารเนี่ย
ก็
เลี้ยง